12 ตัวอย่างที่เราเจอมาหมดตอนแรกเนี่ยเป็นลักษณะการชนใน 1 มิติ ข้อ 12 จะเป็นการชนใน 2 มิติ นะครับ โจทย์บอกว่า ลูกบิลเลียด2ลูกนะครับมีมวลเท่ากันเคลื่อนที่ทำมุมฉาก โดยลูกบิลเลียด นะ อันหนึ่งเคลื่อนที่ตามแนวแกน y นะครับ ด้วยความเร็ว 3 เมตรต่อวินาที และลูกบิลเลียดอีกลูกหนึ่ง นะครับ เคลื่อนที่ตามแนวแกน x ด้วยความเร็ว 4 เมตร 4.8 เมตรต่อวินาที หลังชนกันแล้วนะครับ ให้เพื่อให้ง่ายนะเราให้มันตำแหน่งที่ชนกันคือเป็นจุดกำเนิดเป็น origin x y เท่ากับ0ไว้ง่าย หลังชนพบว่า ลูกบิลเลียด ลูกที่2เคลื่อนที่ไปตามแกน y แกนบวก y นะครับให้หาว่าลูกบิลเลียดทั้งสอง นะครับ มีทิศทาง และการเคลื่อนที่ของลูกบิลเลียด เป็นยังไง นะ อ่านโจทย์อาจจะไม่เข้าใจ อธิบายเป็นรูปตามรูปนี้ นะก็คือ M1 นี้ก็คือมวลเท่ากันเนาะ M1 เท่ากับ M2 ลูกบิลเลียดมวลเท่ากัน นะครับ ลูกที่1นะครับ เคลื่อนที่ไปตามแกน y ก็คือลูกนี้ นะเคลื่อนที่ไปตามแกน y นะครับมีความเร็วต้น เท่ากับ 3 เมตร per sec ส่วนลูกที่2นะครับ เคลื่อนที่ตามแนวแกน x นะครับมีความเร็วต้นคือ 4.8 เมตร per sec เสร็จแล้วหลังชนพบว่า ลูกที่2เนี่ยกระดอนขึ้น นะในทิศบวก y ส่วนลูกที่1โดยหลักการมันก็ต้องไปทางทิศ x เพราะเรารู้อยู่แล้วถ้ามันไม่ไปทางทิศ x เป็นไปได้ไหม มันก็โมเมนตัมก็ไม่อนุรักษ์เนาะเพราะเดิมมันมา x y ตั้งฉากกัน ถ้าอันนึงมันขึ้นไปทางบวก y แล้วอันนึงต้องไปบวก x เพื่อให้โมเมนตัมยังเหมือนเดิมถูกไหม โมเมนตัมแกน x แกน y เหมือนเดิม นั้น เราก็ใช้ เขียนด้วยเวกเตอร์อะไรก็ได้นะ m1 u1 บวก m2 u2 เท่ากับ m1 v1 บวก m2 v2 แต่ว่า m1 กับ m2 เท่ากันเนาะ ดังนั้น ในสมการนี้ m ก็หายไปหมดเลย เราก็จะเหลือเฉพาะ u 1บวก u 2เท่ากับ v 1บวก v 2 u 1เนี่ยอยู่ในทิศแกน y ก็คือ u 1คูณกับเวกเตอร์ j u 2อยู่ในทิศแกน x นั้น u 2ก็คูณกับเวกเตอร์ i v 1เนี่ยสมมติว่าถ้าเรายังไม่รู้นะถ้าเรายังไม่รู้ว่า v 1ควรจะไปยังไงแต่เรารู้ว่า v 2เนี่ยมันอยู่ในทิศแกน j ดังนั้นผมถามว่าจากตรงนี้สมการจะเป็นไปได้ไหม v 1จะไปทิศอื่นใช่ไหมถ้าสมการมันจะเท่ากันก็เป็นไปได้เงื่อนไขเดียวคือ v 1ก็ต้องอยู่ในทิศ i ตัวที่เขียน v 1ก็ต้องอยู่ในทิศเวกเตอร์ i เท่านั้นถูกไหมสมการถึงจะเท่ากันได้แค่นั้นเองดังนั้นถ้าเกิดคุณแทนค่าเข้าไปตัวเลข u 1 u 1คืออะไรโอเคโทษทีดังนั้นตรงนี้จากตรงนี้คุณก็จะได้ว่าอะไรถ้าคุณแทนค่าตัวเลขคุณก็จะเห็นเลยว่าโจทย์ข้อนี้ก็ตรงไปตรงมานะคุณก็จะต้องได้ u 2ต้องเท่ากับ v 1ถูกไหมเพราะว่ามันอยู่ในเวกเตอร์ i เหมือนกันถูกไหมเนี่ย i เท่ากับ i j ก็เท่ากับ j ดังนั้นคุณก็ได้ u 2เท่ากับ v 1นั้น v 1ต้องเท่ากับเท่าไหร่ก็ u 2เท่าไหร่ u 2ก็ 4.8 นั้น v 1ก็เท่ากับ 4.8 เมตร per sec แล้วก็ u 1เท่ากับ v 2ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 3.0 เมตร per sec นะนั้นเราได้คำตอบแล้วนะความเร็วของลูกบิลเลียดที่2แล้วก็ v 1ก็ต้องอยู่ในทิศบวก i นะ